อ๋อ มันก็มีความสุขนะคะก็เหมือนเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติแบบนี้เหมือนถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่แบบอยากลงก็ลง
อืม
อืม
คราวนี้มันเหมือนบอกว่าหวานเป็นพิเศษขึ้นไหมคะพอกลับมาแล้ว
เหมือน อืม อืม
ใช่ไหมทุกคนพูด
มันดู
อ่าใช่ใช่
แบบนี้หมดเลยคนรอบข้างพี่ก็พูดแบบนี้นะคะพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยเพราะว่าพี่ตาเขาน่ารักขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะเหมือนแบบว่าเขาก็
อืม
เหมือนพยายามอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ก็เหมือนก็เต็มที่กับเขาต่างคนต่างเต็มที่มันก็เลยแบบ
อืม
อ่ะจูนไปด้วยกันแล้วพอมันลงตัวมันก็เลยแบบสบายตัว
ถือว่าเราสัมผัสได้เหมือนกันใช่ไหมครับกับรักครั้งนี้ว่าเขาดูแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย
อืม ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนอะไรที่แบบ ไม่ถูกใจกันแม่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนคุยแล้วก็ปรับเปลี่ยน
อืม
เราเคยบอกเขาไหมว่าเหมือนเขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทำหวานเอออะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้นนะอะไรอย่าง
ก็คือพี่ตาเขาก็จะพูดกับพี่ว่าถ้ามีอะไรต้องบอกเลยนะ
เอ
อ๋
<laughs> ต้องบอก
อ
อ
เลยห้ามไม่บอกนะคะอะไรเงี้ย
อารมณ์เหมือนมีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นอารมณ์เหมือนแบบว่า อะไรก็ได้คือบอกนะอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็จะพูดแล้วก็จะพูดหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็เคลียร์กันไปแล้วคือปัจจุบันมันก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจกันมากขึ้นเยอะเลยอะค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนไม่ค่อยมีอะไรที่ ไม่ถูกใจกันละ
เราชมเขาบ่อยไหมคะพอเขาเปลี่ยนมันดีขึ้นเรามีการชมเขาบ้างไหม
อืม
ใหม่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เขารู้แล้วนะ
อ๋อ <laughs> เขาก็รู้ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาน่ารักกับพี่พี่ก็น่ารักกับเขาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะแล้วรักคนข้างๆอย่างนี้หลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าอีเหมือนแบบว่าแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหมครับเห็นในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่น่าไม่ค่อยได้เห็นมากค่ะมีอย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ที่เขามายินดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็คงยินดีที่เหมือนเรามีความสุขแล้วก็แบบ น่าจะแบบ ช่วงนี้คือลงตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าความรักเราสดใสค่อนข้างจะมากมันก็เลยให้การทำงานเราดู มีความสุขใช่ไหมพี่
ก็มีค่ะ <laughs> มีค่ะ
เขาบอกว่าความสุขเนี่ยมันจะเปล่งออกมาจากข้างใน
อ่าแต่พี่ก็
ออกมาข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่คือเราก็มีความสุขกับตัวพี่เองกับงานกับครอบครัวพี่ตอยก็พอแล้วก็เท่านี้ก็โอเคค่ะก็ดูแลรักษาให้แบบดี
เออ ขออนุญาตถามถึงตัวพี่ต๊อดกลับมาครั้งเนี้ยเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบมากที่สุดที่เราเห็นได้เลยแบบ
ๆค่ะ อ่า ก็คือพี่ว่า ต่างคนก็ต่างที่จะอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองให้แบบเหมือนแข็งแรงมากๆใช่ไหมคะคือเราก็อยากที่จะอยู่กับใครสักคนนึงก็อยากจะให้แบบอยู่ไปด้วยกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็อยากให้แบบดูแลตัวเองให้มากๆซึ่งพี่ต๊อดเขาก็เหมือน ปรับเปลี่ยนแบบว่า
มาปาร์ตี้เหรอ
วิธีการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะใช้แบบเหมือนให้แบบพอดีพอดีแล้วก็เหมือนดูแลตัวเองมากขึ้น
อืมจะพูดได้ว่าการกลับมาครั้งนี้นี่คือเขายอมเรามากกว่าเดิมได้ไหมคะ
คือพี่อะอยากจะให้เป็นแบบว่า ยอมที่นี่คือไม่ได้ทำเพื่อพีนะคะแต่อยากจะให้รู้สึกว่า ทำเพราะว่าอยากจะทำจริงๆพี่ก็ไม่ชอบที่จะแบบว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้เราไม่ใช่คนแบบนั้นฉะนั้นคือทำเพราะว่าอยากทำจริงๆแล้วซ่งพอถ้าเกิดรู้สึกแบบนั้นนะคะมันก็จะไม่ฝืนกันใช่ไหมคะมันก็จะแบบ
อืม อืมอืมึ
มีแรงทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้มันแบบดีขึ้นเรื่อย
อืมแบบนี้เราก็มีเวลาให้กันมากขึ้นไหมครับ
ๆมีค่ะก็หา ให้
เออ
ค่ะ
ก็เลยมีหลายทริปที่เราต้องไปสวีทกันใช่ไหม
อ่าก็
<laughs>
ใช่ค่ะก็เหมือนถ้าเกิดมีโอกาสมีแบบจังหวะก็คงแบบหาโอกาสไปกัน
เออแต่ว่าปีนี้ต่างประเทศไปไม่ได้เรามีแผนไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันที่ไหนครับ
ค่ะ อ่าปีนี้น่าจะได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน
เออ
<laughs> น่าจะ
โอ้ว่างตรงกันใช่ไหมหรือว่าค่ะ
คือน่าจะมีแบบเหมือนไปทริป นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาดาวน์ก็คงอาจจะอยู่ในกรุงเทพ
ปีแรกเหรอครับที่จะได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน
เอ่ม
หรือว่าเคยอยู่แล้ว ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจว่าเขามากี่ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ๊ยเป็นปีแรกนะที่แบบว่างตรงกันช่วงปีใหม่พอดี
อ๋อใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่เขาดาวน์ไม่ได้แบบทำงานเพราะว่า
อืม
ไม่ได้ร้องเพลงใช่ไหม
เออ
<laughs> ก็ไม่ได้จ้างไปร้องเพลง <laughs> แต่ก็จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็ได้นะคะคือเหมือนจ้างไปแบบร้องตามงาน
ค่ะ
พีคแซวตัวเองว่ะ
เออเขา เขาดาวน์แล้วแต่งงานเลยไหมครับ
โอ้แต่งกับงานเอ
อ๋อ
อันนั้นตอนนี้คือเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าอ่ะกลับมาความรักเราก็ happy มีความสุขแล้วตอนนี้
อ ค่ะ อืมก็มอง
บิวฝ่ายบิว
<laughs> ก็มีแบบว่ามีคุย
เพิ่งโยนมาเดี๋ยวชงให้
ชง
ชงชง
เข้ม
เธอก็ชงเล่น
อ่ะอ่ะอ่ะ
ชงเข้ม
ด้วย
อ่ะยังไงดียังไงดี
เอาไม่เล่นได้เหรอไม่ตอบได้เหรอ
เล่นได้
ตอบไปเถอะ
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว
ก็มีแบบว่าก็คุยกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่า รอแบบอย่างพีคก็อย่างเงี้ยช่วงนี้ก็มีจิตสังหารกำลังจะ on air แล้วก็ละครของพี่
เออเออเออ
ช่องวันเนาะช่องวัน
ชอต ใช่ช่องวัน on air มกราเนี่ยนะเพิ่งไปถ่ายมาด้วย
เออ
<laughs> แล้วก็ของพี่ชอตก็คือเมื่อกี้ได้ยินว่า on air เมษา
เออ
ฉะนั้นคือเหมือนแล้วพี่ก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะมันก็เลยพี่ว่าดูคิวมกราแล้วเนี่ยค่อนข้างโหด
อ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าดีอยากทำงานเยอะๆเพราะปีที่เราไม่ค่อยได้ทำงานเยอะ
อ๋อ
อืม
ค่ะก็ทำงานไปก่อนช่วงนี้แล้ว
อ๋อ
สิ้นปีหน้าไหมอ่ะเพราะว่าคิวน่าจะได้สิ้นปีหน้า
สิ้นปีหน้า
ก็มกราไม่ว่างก็ทำงานก่อน
พี่มันเร็วมันเร็วไปหน่อย
หรอหรอ
มันเร็วไปหน่อยมันเร็วไปหน่อยเร็วไปมากเลยค่ะ
ไป อย่างนี้ต้องไปดูฤกษ์ล่วงหน้าไหมเพราะว่าเออแบบเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
โอ้เนี่ย
เจ็บ
ไม่ไม่ไม่คือปีหน้าก็ยังแบบยังงานอยู่แต่กับงานอยู่
อ่า
แต่เขาอยากแต่งไหมสำหรับตัวพี่ต๊อดเองเพราะว่าเห็นมีการพูดคุยกัน
ค่ะ อืมก็คงคิดเหมือนกันมั้งคะ
อืมแสดงว่าเราทั้งคู่ก็คิดแล้วแหละว่าคนนี้คือคนที่ใช่ที่อยากจะใช้
คิดตรงกัน
ก็แบบอายุก็ไม่น้อย
ครอบครัวด้วย
<laughs> ใช่ไหมคะก็แต่ก็ไม่ได้คิดว่ารีบขนาดนั้นเอาชัวร์ดีกว่า
ไม่หรอก ครับ ครับ
เราวางแผนอนาคตยังไงบ้างอนาคตชีวิตเพราะว่าแต่งงานมันต้อง step แต่งงานมีลูกสร้างรากฐานอะไรอย่างนี้ต่าง
อ่า โอเค คือพีคตอนเนี้ย step ของพีคคือพีคทำงานแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดอันนี้คือ
อืมอืม
ณตอนนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าแต่งงาน
ๆอืม
แต่งงานพี่ก็อยากมีลูกพี่อยากเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงฉะนั้นคือมันก็เลยณตอนนี้ทำงานมันก็เลยอยากทำงานให้ได้เยอะๆเท่าที่จะทำได้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดแต่งงานอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำงานมันก็จะแบบ
อ๋อ อ่า อืม
อ่ะมันก็ต้องโอเคต้องพร้อมนะ
ครอบครัวว่าไงครับอยากเห็นหน้าหลานเร็วๆไหมอะไรเงี้ย
อยากอุ้มหลานหรือยังเอ่ย
ไม่เลยค่ะไม่มีใครแบบว่าไม่ได้แบบ เร่งพีคเลยใช่ค่ะเขาก็เหมือน
เร่งร้านอืม
สบายๆอะค่ะไม่ได้มากดดันอะไรพีค
ไม่มีสายฟ้าแลบใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ
โอเค ครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ